สินค้าบางกลุ่มต้องการเร่งยอดขาย เช่นทั้งกระบะนี้ขายราคาเดียว หรือกำลังทำกิจกรรมกระตุ้นยอด Bplus POS มีหลากหลายให้เลือกใช้ เพื่อเพิ่มลูกเล่นในการขาย เช่น ขายราคาเดียว ทุกชิ้น สี่สิบห้า บาท เช่นตัวอย่างนี้ จัดรายการในเดือน หก น้ำผลไม้ไม่ว่าจะราคา สี่สิบห้า บาท ห้าสิบห้า บาท หกสิบห้า บาท จะขายในราคา สี่สิบห้า บาททุกรายการตามที่เลือก โดยแคมเปญนี้ถ้าที่ร้านมีแฟรนไชส์สามารถกำหนดได้ด้วยว่าแฟรนไชส์สามารถร่วมทำแคมเปญเดียวกันได้ไหม เรามาดูว่าที่ Bplus POS จะทำให้ระบบง่ายอย่างไร เมื่อกดรวมยอด โปรแกรมจะคำนวณลดราคาสินค้าทุกรายการที่ขายเกิน สี่สิบห้า บาทให้อัตโนมัติ บิลแสดงชัดเจน ง่าย สะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์